ห้ามทำสิ่งนี้ถ้าคุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่จากใจคนที่เคยพลาดมาก่อน จะมีอะไรกันบ้างที่เราควรระวังและไม่ควรทำภายในเกม Solo Leveling ARISE ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เพราะในวันนี้นะครับเรามี สี่ สิ่งที่ควรระวังและไม่ควรทำถ้าคุณไม่อยากเริ่มต้นเล่นใหม่ หรือว่าการ reroll ใหม่หาตัวละครในช่วงเริ่มต้นนั่นเองสำหรับใน part นี้จะมีอะไรที่เราควรระวังบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับอย่างที่หนึ่งครับนั่นก็คือการเริ่มต้นด้วยตัวละคร เอส เอส อาร์ แค่ตัวเดียว หรือเริ่มต้นด้วยการมีอาวุธ สอง ชิ้น และไม่มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เลย ในส่วนนี้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่หลายๆคน reroll ในช่วงเริ่มต้นครับนั่นก็คือการหาตัวละครและอาวุธเพื่อที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ในส่วนในช่วงแรกนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เห็นข้อแตกต่างในจุดนี้เว้ยทุกคน แต่เมื่อเพื่อนๆนะครับเดินเนื้อเรื่องหรือว่าเดิน story ไปสักพักหนึ่ง ตัวเกมจะแบ่ง สอง เนื้อเรื่องเป็นประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ story หลักจะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะต้องใช้ตัวละครหลัก แล้วก็ตัวละครที่เราทำการสุ่มได้นะครับจะมีบทบาทมาแค่ช่วยปล่อย skill ช่วยเสริมหรือว่าเป็น skill support นั่นเอง และอีกในโหมดหนึ่งครับนั่นคือในส่วนของการลง mission log นะครับหรือว่า Dungeon Instant Dungeon เนี่ยจะเป็นในส่วนของ dungeon ที่เราจะต้องใช้ตัวละครที่เราสุ่มได้ในการลงฟาร์มนั่นเอง เพราะว่าเวลาเราลงฟาร์มนะครับหลายๆคนโฟกัสที่ตัวละครหลักแล้วมีอาวุธคือมันเก่งอยู่แล้วไง แต่เวลาเราลงฟาร์มพวก dungeon log นะครับหรือว่าฟาร์มพวก artifact เนี่ยเราไม่มี hunter ที่มันเก่งพอที่สามารถเคลียร์ด่านพวกนี้ได้เว้ย ต่อให้ใช้ระดับ เอส อาร์ อ่ะคุณสามารถเคลียร์ระดับ สี่ ระดับ ห้า ได้ก็จริงครับ แต่อย่าลืมว่ามันมียาวจนถึงขั้นที่ แปด เลยนะเว้ยทุกคน การที่เราแบบไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ การฟาร์มตรงเนี้ยมันก็จะยากขึ้นทำให้ค่าพลังที่คุณควรจะได้รับจาก artifact เนี่ยมันไม่มีหรือว่ามันมีน้อยจนเกินไป เวลาเราผ่านด่านหลังๆเนี่ยมันก็เลยผ่านได้ค่อนข้างยาก และอย่าลืมว่าในส่วนของการทดสอบสมรภูมินะครับก็จะมีโหมดที่เราจะต้องใช้ player แล้วก็ hunter เล่นตั้งหากกันด้วยนะครับซึ่งในช่วงแรกครับเท่าที่ผมลองดูมานะก็คือควรเริ่มโดยการมีอาวุธ หนึ่ง ชิ้นกับ hunter หนึ่ง ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น hunter ตัวอะไรก็ตามครับ แต่เท่าให้ดูใน patch นี้คือธาตุไฟกำลังดี อาจจะเอาเป็นในส่วนของตัวละครซอจีอูก็ได้ครับ มินบองกยูหรืออิมแท็กยูก็ได้ อันนี้คือไม่ได้ fix แต่ขอแค่มี หนึ่ง ตัวละครและ หนึ่ง อาวุธนะครับ ส่วนอาวุธจะใช้เป็น grimoire ใช้เป็นเคียว ใช้เป็นปืน ใช้เป็นดาบจักรพรรดิอสูรใช้เป็นกระบอง หรือแม้กระทั่งดาบปีศาจดอกเหมยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสุ่มออกอะไรนั่นเอง เพราะแต่ละธาตุหรือว่าแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันนั่นเอง หลักๆแล้วนะครับอาวุธพวกนี้จะมีโอกาสได้ตามหลังค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเริ่มต้นผมก็จะเริ่มด้วยในส่วนของดาบปีศาจดอกเหมย ทำให้ผมสามารถเคลียร์ story หลักได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่ สอง ครับ ผมเริ่มต้นด้วยตัวละคร หนึ่ง ตัวละครนั่นก็คือตัวละครเอมมา ลอเรนนะครับทำให้ผมสามารถเคลียร์ artifact ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นคุณจะสามารถเคลียร์บทได้ง่ายแม้กระทั่งบทที่แปดขีดห้าหรือว่าแปดขีดหกที่หลายๆคนติดนะครับ ถ้าคุณเริ่มต้นในรูปแบบนี้นะครับ คุณสามารถจบและเคลียร์ได้โคตรง่ายนะเว้ยทุกคน ผมลองมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับในส่วนข้อที่ หนึ่ง ที่เราควรทำนะครับ อย่างต่อมาครับ อย่างที่สองนะฮะนั่นก็คือไม่ควรเอาเพชรไปสุ่มกาชาจนหมดทุกครั้ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ เวลาเราเล่นมาสักพักแล้วเราได้ตัวละครเริ่มต้นครับ บางคนอยากได้ตัวละครชเวจองอินนะครับชเวจองอินนะครับเป็น hunter ในตู้ limited ที่เราจะต้องใช้ตั๋วพิเศษ หรือว่าใครมีเพชรนะครับสามารถใช้เพชรในการซื้อได้ ความสามารถคือเป็น damage เวท เอ โอ อี หรือว่าใครจะดองไว้รอตู้หน้าก็ได้เช่นเดียวกัน แต่หลายๆคนอาจจะพลาดในส่วนของการเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเอาเพชรนะครับที่มีนะครับไปทำการสุ่มจนหมดนะครับจนเพชรไม่พอใช้นะครับ เพราะในตัวเกมมันมีอยู่อีกระบบหนึ่งที่คุณจะต้องใช้เพชรนะครับนั่นคือในส่วนของการลงดันและก็ลง gate นะครับอ่ะไปดูที่ในส่วนของ gate ถามว่าทำไมต้องเอาเพชรมาใช้ในส่วนนี้นะครับอ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมวันแรกสายฟรีบางคนไปไวผมไปช้า ก็เพราะว่าเขาเอาเพชรที่เขามีนะครับมาซื้อกุญแจในการลง gate ไว้ทุกคน คือเนี่ยเนี่ยผมซื้อได้แค่สี่ครั้งนะเว้ยเนี่ยประมาณ เก้าร้อย เพชรเนี่ยผมลงได้ทั้งหมด สิบสอง รอบ คิดซะว่ารอบละประมาณ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ เยอะไหมล่ะ เยอะมากนะครับผม แล้วก็ซื้อได้สูงสุด สิบ ครั้ง แล้วคิดดูว่าจะได้กุญแจทั้งหมดกี่ดอกนะครับ เราก็สามารถดูได้ครับเนี่ยแต่ละรอบในการลงก็คือจะมีในส่วนของค่าประสบการณ์แล้วก็โก ส่วนใหญ่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยที่เขาไปไวนะครับรีบเปลี่ยนจักรพรรดิเงาในช่วงประมาณวันที่สองนะครับก็เพราะวิธีนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวละครหรือว่า ไอ ดี เนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างไวนั่นเองเนี่ยสามารถเลือกลงได้นะครับค่าประสบการณ์ เก้าร้อย อี พี นู่นนี่นั่น แล้วก็เราสามารถรีหาได้นะครับเพิ่มระดับแล้วก็รีหาไปเลย เราได้ rank A ขึ้นมานะครับนี่นี่เห็นไหมโอ้โห อี พี พันสองร้อยสามสิบ อ่ะทุกคนเยอะมาก อันนี้ พันหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับอันเนี้ยเห็นไหมเราคิดว่ากุญแจแต่ละดอกนะครับได้ อี พี ครั้งละพันนะครับไอเนี้ยแค่แปดดอกคุณก็ตีไปแล้วประมาณ แปดพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับเนี่ยเท่ากับไอ้ตรงนี้เลย เราทำให้แบบว่าเวลาเราช่องว่างเลเวลหรือว่าเราติดเลเวลตรงไหนเนี่ยก็จะสามารถไปต่อแล้วก็ขยับได้ค่อนข้างไว และที่สำคัญครับก็จะมีในส่วนของพวก mission log ที่เราสามารถมาฟาร์มพวก artifact เพื่อเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครหลักของเราอีกด้วยนะครับจัดว่าเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลยนะทุกคน ถ้าใครแบบว่าอยากจบไปหรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิเงาในวันที่ สอง นั่นเอง อย่างต่อมาครับอย่างที่สามนะครับนั่นคืออย่าอัพของมั่วจนทองหมดนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าทองภายในเกมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ และได้ใช้แทบจะทุกอย่างหรือว่าทุก content ภายในเกม ซึ่งวิธีการได้รับทองก็อาจจะได้รับหลากหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ เราก็จะสามารถได้รับทองนะครับแล้วก็การลงในส่วนของพวก mission log หรือแม้กระทั่ง gate ก็ได้รับทองเช่นเดียวกันการเคลียร์ Challenge ที่ตัวเกมให้มาก็ได้รับทองได้รับตั๋วอะไรประมาณนี้หลักๆครับบางคนจะใช้วิธีการรีค่า status ของตัวละครนะครับเพราะว่าแบบเอ้ยอยากได้ค่า status แบบสวยๆไม่รู้ว่าจะอัพยังไงนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของค่า status นะครับที่ผมพอแนะนำได้นะครับเท่าที่ลองมาคือจนถึงเลเวลแมนสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับนั่นคือในส่วนของลงพลังโจมตีเนี่ยหนึ่งร้อยห้าแต้มว่องไวนะครับลงหนึ่งร้อยสิบแต้มแล้วก็แม่นนะครับลงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับอันนี้คือเซตประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับสำหรับคนที่ไกด์เป็นแนวทางอัพจนถึงประมาณเลเวลสามสิบสี่ สามสิบห้านะแล้วก็อาวุธนะครับเนี่ยเวลาเราอัพแต่ละครั้งนะครับก็พยายามเลือกอัพอาวุธที่เราจะใช้งานจริงๆถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะใช้อาวุธชิ้นนั้นครับก็ไม่ควรอัพเกินเลเวลยี่สิบนะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นเลเวลยี่สิบได้แล้วอาวุธเนี่ยเราสามารถพัฒนาขั้นไปได้มันจะสามารถพัฒนาขั้นไปได้แล้วมันจะต้องใช้วัตถุดิบในการเลื่อนขั้นเพื่อไปเลเวลสี่สิบถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ใช้อาวุธชิ้นนั้นนะครับคุณไม่ต้องอัพนะครับอัพแค่อาวุธที่เราใช้จริงๆนะครับแค่สองชิ้นก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าการอัพหลังจากนั้นครับมันใช้เยอะขึ้นแล้วก็ปริมาณทองที่ต้องใช้วัตถุดิบที่ต้องใช้เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะบริหารจัดการทองให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่เล่นเป็นแบบสายฟรีนะครับหรือว่าสายเติมน้อยนั่นเองนะครับไม่นั้นคุณจะไม่มีทองไว้พอใช้งานในช่วงหลังๆนะครับเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากๆ และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการสุ่มกาชาโดยใช้เพชรนะครับต้องบอกก่อนว่าในส่วนของการคัดเลือกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสองตู้กาชานะครับนั่นก็คือตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ที่เราต้องใช้เพชรในการซื้อตั๋วกับอีกหนึ่งตู้ที่เป็นตู้โดยการทำภารกิจภายในเกมคุณจะได้รับตั๋วดำมาสุ่มซึ่งบางคนนะครับอาจจะเจอเจอความรู้สึกแบบผมก็คือว่าเอ้ยเนี่ยมันเจ็ดใบอ่ะมันขาดอีกสามใบเนี่ยเออใช้เพชรซื้อไปเลยอีกสามใบเองโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าลืมว่าหลังๆเนี่ยเพชรเนี่ยมันใช้เยอะนะครับแล้วผมเนี่ยสุ่มตู้เนี่ยการันตีนะครับไปหนึ่งรอบหลุด rate ไปหนึ่งรอบนะครับในรอบนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะได้ก่อนการันตีหรือเปล่าแล้วไม่รู้ว่าจะการันตีหลุดอีกหรือเปล่านะครับก็คือเพชรเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับควรบริหารจับจ่ายให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกันดีๆนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนก็สุ่มกันไปเลยมีทั้งสิบใบไร้วิเวล <laughs> เกมนี้กาชาค่อนข้างยากครับส่วนใหญ่หลังๆนี่ก็คือโดนการันตีกันเยอะนะแต่ไม่เป็นไรถ้าช่วงแรกเราได้ อาวุธหรือว่าตัวละครที่เราต้องการแล้วนะครับการสุ่มกาชาหลังๆก็ไม่เป็นไรซึ่งการออกกาชาครับมีอยู่สามขั้นตอนคือขั้นแรก Error ขั้นที่สอง Error แล้วก็ขั้นที่สาม Error อีกทีนะครับมันก็สามารถ Error ได้สามครั้งนะถ้าคุณไม่ออกตรงนั้นก็จะมีโอกาสในส่วนของขั้นสุดท้ายที่จะมีการออกนั่นเองนะครับบางคนก็แนะนำว่าให้สุ่มทีละใบก็เปอร์เซ็นต์ออกดีกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็สุ่มทีละใบไปหน่อยละ มา มันจะได้ประมาณยี่สิบครั้งพอดีไปครับ ไม่รู้ว่าสูตรไหนสูตรไหนเป็นยังไงกันบ้างสุดท้ายแล้วก็น่าจะอยู่ที่ดวงของคนสุ่มนะครับว่าเรามีดวงกับกาชามากน้อยขนาดไหนนั่นเองไปครับอีกสามใบ ออกให้ผมไหมเนี่ย ไม่ออกมานะครับ ก็สุ่มไปทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บสะสมเพิ่มเติมแล้วเราก็จะสามารถสุ่มต่อได้อีกเรื่อยๆนั่นเองก็คือกาชาในเกมเนี้ยแจกเยอะมากๆนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าใครรู้สึกว่าเริ่มต้นไปแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ work หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ก็สามารถเริ่มต้นได้ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการเล่นแค่ไม่กี่วันนั่นเอง ตัวเกมยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะแยะมากมายครับคอนเทนต์หลังๆบอกเลยว่ามีแต่คอนเทนต์โหดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีคอนเทนต์หรือว่ามี trick อะไรดีๆ ใน part ต่อไปเราจะมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ